ค่ะโอ้ สงสัยน่าจะชอบจริงๆด้วย
ชอบสมุนไพร
ชอบสมุนไพรอุ๊ย
อืม
เสียงนก โอ้เสียงนก
นกทะเลาะกัน
เสียงดังมากอ้าวไม่กินแล้วเหรอ
เอ้ยรอบนี้ไม่กินรอบนี้ไม่กินแล้ว รอบนี้มีอย่างอื่นน่าสนใจกว่านั่นก็คือนี่
เชือก
หลง
การสะเดาะเคราะห์เอ้ยไม่สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์ สะเดาะ
สะเดาะเคราะห์ สะเดาะประตู
ผามพาม
สะเดาะเคราะห์นี่มุกใช่ไหม
ช่วงนี้เขาว่านี่ไงเตรียมจุดเทียนจุดประทีปอะไรไง
เออ
เออลอยกระทง ไปสะเดาะเคราะห์อ่านี่เอาหูเอาหัวสไลด์ออกมาแล้ว
เอา ละ เออเอาละ
หยอกหยอกให้มันไปเข้าไปใกล้ ส่งมาเลยเยอะ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
อาโชว์ข้างหน้าหน่อย
ไหนไหนดูสิ
ฮึบ
ไหน
เออฮาชึบชึบ่
นี
ฮาชึบชึบ ฮาชึบชึบ
ไหนวันนี้วันนี้อันที่โอ
เออโอ้ตายแล้ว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 มีนะ
้ โอ้วันนี้จะขึ้นอันที่สามแล้ว
มี
ได้ข่าวว่าพี่ทุมีเลเวลสาม
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวหนูเรียนแบบบ้าง
แต่เหมือนพี่ทูตอนนี้จะกลับมาเลเวลหนึ่งแล้วนะ
สอบไม่ผ่านเลยกลับไปเริ่มต้นใหม่
เอ้ยนี่โชยสูงเลย
น้องมีนาพาเพลินเออวันนั้นก็เอาหางฟาด
วันนั้นก็ไม่ใช่หางค่ะ
ขา
ขาหน้าโอ้ยไกล ขาหน้าซัดแบบเอีย
เก้า
เออแบบเอียเอางวงฟาดอกตัวเกาเอีย
นี่อื้อหือ คุณคุณหมอเจอช้างมาเยอะแยะคุณหมอเคยเห็นช้างดื้อแบบนี้ไหมคะ <laughs> เจอช้างซนอ๋อนี่เขาไม่เรียกว่าดื้อเขาเรียกว่าซน
ต้น
อืม
ท่านพระครูบอกว่าอะไรนะ วันนั้นท่านพระครูมาเที่ยวหาแสนรู้เจ็บขา
อ่าแสนเขื่อนแสนเมืองตกมัน
อ่า เออ
แม่แสนดีเลี้ยงลูกลิง
ลูกเลี้ยงลูกลิง
อันไหนทำเสียงลิงหน่อย
แจ๊กขักแจ๊กขักแจ๊กขัก
ทำเสียงลิงหน่อยเป็นลิงจริงๆหรือเปล่า
ลิงจักจักค่ะหนูเป็นลิงจักจัก
พระครูเรียกหนูว่าท่านพระครูเรียกหนูว่าลูกลิงแล้วนะ
ลูกลิง
หนูจะปฏิเสธนี้ไหมคำนี้ไหมคะ
หนู <laughs> ไม่รู้จะไปเฉยยังไงเลย
รู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเองที่สุดเลยค่ะ
<laughs>
อ่ะไปมุมนั้นไปมุมนั้น
ไปละหาแป้งเหรอ พี่เอกมีนาเล่นรั้วค่ะ
ละ มีนาจะกินรั้วค่ะ โอ้
ไม่เอาลูกไม่เอา
พี่เอกมีนาจะกินรั้ว อ่ะพอพอฟ้องพ่อ
มีนาดื้อนะนะ
อ่า
ต่อกับไปแซ่มาเด้อ ต่อกับไปแซ่มาเด้อ
มีนาดื้อนะอันนี้เป็นคำบอกให้ทำหรือว่า
นี่นะดื้อๆนะ
หรือไม่ เออมีนาดื้อนะ
ดื้อนะ
อย่าดื้อนะหรือว่าดื้อต้องดื้อนะ
เออ
เอาแล้วพอกลับไม่แซ่มาละอืมไม่แซ่อืมน่ากลัวมากไม่แซ่
อือหื อ พ่อถือไม้ คือมองอยู่จุดนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
การมายมการมายม
ไปแล้วไปแล้วไปกินหญ้าไปกินหญ้า
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้
เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่คิดหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ